และอีกตัวหนึ่งที่เอามาให้พี่หมิวได้ test ใช้จริงเลย ก็คือจะเป็นตัวเลื่อยพับ RAZOSAW เช่นเดียวกันมันเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ชาวสวนควรจะต้องมีเลยคือเลื่อยแต่งกิ่งนะครับพี่หมิวจับสัมผัสแรกก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
เบาแหละถนัดมือแล้วก็ ด้ามมันเป็นยางอ่ะมันจับได้ถนัดแล้วมันก็ไม่ลื่นเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไหนลองสิ มันฝืดดีนะ คือมันไม่งอกแงกอย่างนี้ตรงเนี้ย
ไม่ว่าไง
บางเลื่อยบางอย่างที่เคยซื้อบางทีเราซื้อแล้วเราไม่ชอบซื้อเลื่อยถูก เพราะว่าไม่ใช่อะไรแบบบางทีมันงอกแงกแล้วมันก็หักง่าย
หักง่าย
แล้วก็แต่อันเนี้ยมัน
มันปรับองศาได้อีก
ยังไงอ่ะมันแข็งดีมันแน่นดีตรงนี้แล้วก็ มันปรับอันนี้ได้ นี่
อ๋อ
สมมุติว่าเราเลื่อยอย่างนี้ได้ ถนัดมือแล้วก็เบาอีกอย่างหนึ่งสำคัญมากเลยเพราะหนูชอบพกเลื่อยพับขึ้นต้นเวลาแต่งกิ่งนี่
ใส่กระเป๋า
เราพับใส่กระเป๋าอย่างนี้ได้เลยแล้วเราก็ปีนไปเลยค่ะ
<laughs> ชอบ
ปีนได้เลยค่ะ
กินเลย
ปีนขึ้นไปบนยอดได้เลยค่ะแล้วก็เบา
สัมผัสแรกคือดูแข็งแรง
พอใช้เสร็จเราก็ พับเก็บใช่ดูแข็งแรง
เบา
ยังไม่พูดถึงการใช้เนอะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลองใช้
ใช่ยัง งั้นเรา
เราไปลอง
ลองเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา
เลย
นะครับ เราไม่อะไรพบทมากนะครับ
เราเอากิ่งขนาดนี้เพราะว่ามันต่ำเนาะ
เอากิ่งนี้เลยนะเอาลองดู อันนี้เห็นใช่ไหมเนี่ย โอเค
เห็นไหม
อะไรครับ
อ้าว โหคม อุ้ยดูแผลดิ
หนึ่งไป ดูแผลให้ดูแผล
ดูแผลดิ
ครับ
แผลดีๆแหละ
โอเคครับ
ค่ะ เราลองอีก
ไปเลยลอง โอ้โหมันคม
นี่ คม อ้าว
<laughs> คือเขาเรียกคมจนกล้องจับไม่ทันเลยนะตากล้องบอกว่าพี่มันคมแล้วมันเข้า
<laughs> โอเคอยู่อันนี้
ให้ดู
เนี่ย เหมาะกับผู้หญิงบอบบาง
อย่างที่ผมบอกอะทำไมต้องให้พี่หมิวมาลองให้เพราะผู้หญิงอะคือถ้าผู้หญิงเขาสามารถใช้งานได้ง่ายสะดวกอย่างเงี้ยเวลาปีนต้นขึ้นไปเราก็ถ้าเกิดเจอเลื่อยที่ไม่ดีเราต้องโน้มช่วยเพื่อเขาเรียกเพื่อให้มันมีแรงในการเลื่อย
โน้ม ค่ะไม่ต้องใช้แรงเรามาก
ดู ได้
กิ่งนี้เราก็จะตัดนะ
เอาเลย เดี๋ยวนะพี่โอเค
กิ่งนี้ค่อนข้างใหญ่อยู่เนาะ
โอเค ดูกิ่งใหญ่ ชีส
เนี่ยไม่ฉีกด้วย แผลเรียบเลยแหละ
แผลเรียบ ต้องถามคนใช้ว่าคุณสมบัติของเลื่อยที่ชอบเลยคือควรจะต้องมีอะไรบ้างนอกจากเบาแข็งแรงแล้ว
เบาคม
แล้วแผลสำคัญคือแผล
แผลใช่เพราะเลื่อยบางตัวมันใบมันจะหนาเนาะแล้วมันก็ดื้น
อ่า
พอมันไม่คมอ่ะ เนื้อตรงเนี้ยมันจะฉีกอ่ะมันจะฉีกเป็นช้ำๆอ่ะ
อ่า
หรือว่ามันทำให้แผลช้ำเผลอๆเวลานั้นมันก็เป็นโรคเข้าได้
เป็นโรคเข่า
แต่จริงๆแล้วถ้าคืออย่างเงี้ยแผลมันคมมันก็ไม่ช้ำมากเนื้อเยื่อตรงเนี้ยไม่ช้ำมาก
เวลาจะทำแผลหรือแบบอะไรก็ง่าย
มันทำ เออ
อ๋อ
เราเนี่ยเราใช้แรงน้อยแล้วก็
น้อย อันนี้ถือว่าใช้แรงน้อยไหม
น้อยเพราะว่ามันคม
อ่า
แล้วสำคัญคือแต่ทุกทีอะถ้าหมิวแต่งกิ่งที่มันไม่ได้สูงมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ใช้เลื่อยเป็นแบบเลื่อยต่อไม้เนาะแต่อันเนี้ยถ้าเหมาะมากสำหรับว่าเวลาที่เราพกขึ้นยอดอะ
อ่า ขึ้นยอด
แต่ก่อนอะช่วงต้นเล็กๆที่ตัดแต่งกิ่งแบบตัดยอดอะ อันเนี้ยพกขึ้นไปนะแล้วปีนขึ้นไปยอดคือสบายเลย พกได้ ถ้าอย่างเป็นที่ต่อด้ามอย่างเงี้ยเวลาเราขึ้นไปข้างบน
อ๋อใช่มันทำงานยาก
เราปีนมันไม่ถนัดมันทำงานยากมันจะถองกับ
อ่าอ่า อ่า
ด้ามอ่ะ
ใช่ที่สำคัญคือเบาเมื่อกี้เอากรรไกรใส่ไปข้างหนึ่งแล้ว
เออ นี่กรรไกรอยู่นี่
เดี๋ยวลองพับดูแล้วใส่กระเป๋าอีกอันหนึ่งก็รู้สึกว่ามันหนักแค่ไหน
กรรไกรอยู่นี่ เบามันเบา
เอา
เบาเนี่ยเราพกได้เลยสองข้าง
อ่า
แล้วก็ปีนขึ้นไปได้เลยค่ะ
อันนี้คงไม่ต้องให้ปีนโชว์
ไม่ต้อง
<laughs> เย็นแล้วเย็นแล้ว โอเคอันนี้คือให้เห็นความรู้สึกจริงๆเลยว่าจากผู้ที่ใช้ใครสนใจก็เข้าไปสั่งซื้อได้ในเพจร้านพอโชควัฒนานะครับก็ไปสอบถามรายละเอียดได้ในเพจเลยขอบคุณพี่หมิวมากนะครับที่มาร่วมรีวิวนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ